เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map จับสัตว์นะครับอ่า Raise Animal นั่นเองนะทุกคนนะนี่อนุบิสของเรานะครับคุณดูแล้วก็วันนี้นะครับอ่าวันนี้เราจะนี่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 มีกิจกรรมตรงนี้อยู่นะคนดูนะ <laughs> ตอนนี้แต้มของผมนะครับ เอ เอฟ เค ไว้เนี่ยประมาณหนึ่งวันนะจากคลิปที่แล้วนะครับก็ได้แต้มมาประมาณนี้เลย หกหมื่นสามพัน แต้มทุกคนแต่ว่าเกมมันหลุดเออเกมมันหลุดไปตอนไหนไม่รู้ผมไม่ได้เข้ามาเช็คเลยผมเข้ามาเช็คอีกทีเกมมันหลุดไปหน้าหน้าจอเครื่องไปแล้วตอนที่ผม เอ เอฟ เค ไว้นะก็เลยได้แต้มมาแค่ หกหมื่นสามพัน นะครับแต่ว่ามันก็เพียงพอนะอ่าเพียงพอที่ทำให้เราแลกเจ้าตัวนี้ครับทุกคนเอาเฮ้ยเปิดดิเฮ้ยเร็ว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 มันจะหมดเวลามันจะหมดเวลานี่นะครับมันก็เพียงพอที่จะให้เราแลกเจ้าอนูบิสอีกตัวหนึ่งนะขอกดไปเลยแล้วกันนะครับคนดูนี่ได้มาแล้วอ่าฮะเหลือ สามพัน แต้ม <laughs> แล้วมันก็จะไปแล้วด้วยนะครับคุณดูนะกิจกรรมทะเลทรายก็จะไปแล้วบ๊ายบายนะครับคุณพ่อคะโอ้โหไดโนเสาร์ใครวะเนี่ยเพียบเลยตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็มีนี่ด้วยอ่ะโอ้โหมาโมซาซอรัส โอ้ตรงนี้ก็มีของดีมีเมดูซ่าด้วยคนดูแต่ว่าสวนเราก็มีนะอ่าสวนเราก็มีของดีเหมือนกันนี่ครับสวนเราของดีเพียบเลย <laughs> อนูบิสสองตัวนี่อนูบิสเอาลงไปเลยลงไปเลยเอาสวนเต็มนี่หว่า <laughs> เดี๋ยววันนึงนะครับขอเก็บตัวออกมาก่อนเก็บอะไรดี อืมเก็บตัวไหนดี อ่ะเก็บกากอยออกมาแล้วกันนะครับเก็บกากอยแล้วเราก็เอานี้โยนลงไปเลยอ่าอนูบิสตัวที่สองนะครับทุกคน skill เหมือนเดิมไหม อืม skill เหมือนเดิมนะครับได้เจ็ดสิบน้ำเจ็ดสิบหยดนะครับในเวลาห้านาทีทุกๆห้านาทีเนาะก็ประมาณนี้นะคนดูอ่ะเอาวันนี้วันนี้วันนี้เป้าหมายหลักของเราไม่ใช่อนูบิสนะคนดูเป้าหมายหลักของเราเนี่ยคือเจ้าคาปิบาร่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้คาปิบาร่าสามารถหมุนเปิดได้ที่ตรงนี้เลยครับมาลองดูแล้วกันว่าได้หรือเปล่า ได้ไหม ถ้าได้นี่คือจบคลิปเลยนะโอ้ยเกือบอะเกือบอะได้เป็น ruby มาแทนนะครับ <laughs> ruby หนึ่งพันอันโอเคเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะคนดูว่าเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วมันโหดขนาดไหนเขาบอกเลยนะว่ามันคือ meta ในอัปเดตนี้นะครับคุณดูเอาเป็นว่าคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ถึงยี่สิบไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Grow Garden map เก้าสิบเก้าคืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบงานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ เอ เอฟ เค ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย เอ เอฟ เค หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับมาครับทุกคนโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหสิบหกล้านเลยเหรอโอ้สวนของผมมี value สิบหกล้านเลยเหรอวะ <laughs> โอเคอ่ะมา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 นี่ครับทุกคนนะนี่ก็คือเจ้าคาปิบาร่านะครับสัตว์ที่เป็น meta ในอัปเดตนี้นะครับนี่เลยน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลนะครับอายุหกสิบสามแล้วก็ติด buff ด้วยนะถือว่าใช้ได้นะคุณดูนะเป็นตัวที่ หายากมากๆเพราะว่าเราต้องสุ่ม spin นะครับคนดูนะบางทีเราถ้าเราดวงเกลือเนี่ย สุ่มเป็นร้อยครั้งมันก็ไม่ออกครับคนดูเพราะฉะนั้นเราจะไปสุ่มทำไมเราก็ไปตลาดมืดสิเออเนี่ยได้ได้มาแล้วนะคนดูนะก็ตัวนี้นะครับผมได้มาไม่แพงนะคุณดูนะก็ประมาณร้อยหนึ่งร้อยร้อยหน่อยๆนะครับตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดแล้วด้วยนะผมเลือกเอาตัวแบบวิ่งเร็วที่สุดเลยจริงๆอ่ะควรจะเอาตัววิ่งช้านะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราจะทำสถิติไกลๆเนี่ยเราต้องเอาตัววิ่งช้ามาช่วยครับ <laughs> มันจะช่วยได้สักสักนิดนึงละมั้งนะเออเอามาหน่อยเออเอามาหน่อยครับเอามาหน่อยเรียบร้อยได้มาแล้วทุกคนนะไหนอยู่ไหนไหนดูซิอ่านี่ครับทุกคน คาบิบาร่า คาบิบาร่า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 คาปิบาร่า <laughs> โอเคนะครับคนดูนะผมชอบคาปิบาร่ามากเลยคนดูนะมันน่ารักดีนะครับเอาเป็นว่าเอ่อเอาอะไรขึ้นมาดีเอาอะไรขึ้นมาดีอ่ะสิงโตแล้วกันอ่ะสิงโตขึ้นมาแล้วก็อันนี้ปล่อยลงไปอือหือสวนสิบแปดล้านเลยเฮ้ยเดี๋ยวราคาแพงจังเลยอ่ะจากสิบหกขึ้นไปสิบแปดเลยเหรอ เฮ้ย เนี่ยโอ้ยจากสิบสี่จากสิบสี่ขึ้นไปสิบแปดโอ้โหแล้วเสือล่ะเสือสิบหกโอ้โหไอ้ไอ้นี่กากไอ้คาบิบาร่านี่แบบ อ๋อ คาบิบาร่านี่คือแบบอือหือนี่ครับทุกคนนะเอ้ยเอางี้ไหมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับระหว่างคาบิบาร่ากับเจ้าสิงโตว่ามันจะต่างกันประมาณไหนนะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคุณดูนะเพราะฉะนั้นก็นี่เอามาลง เอามาลงครับเอามาลงแอร์โอเคครับมาเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขี่เจ้าสิงโตไปก่อนละกันนะครับสิงโตทองเนี่ยคุณดูเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเลยไปกด play ความเร็วมันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสิงโตสิงโตทองความเร็วอยู่ที่ยี่สิบเก้าช้ามากเลยนะเทียบกับเจ้าตัวใหม่ของผมอยู่ไหนคาปิบาร่าน้อยเจ้าคาปิบาร่าน้อยอยู่ไหนอยู่ไหนวะเอานี่ไงนี่ความเร็วสามสิบสี่ speed คือ max สุดแล้วนะครับมาลองตัวนี้ดูหน่อยซิเป็นยังไงมาแล้วจ้า เออเออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนี่วิ่งค่อนข้างเร็วนะครับถึงแม้ว่าความเร็วมันจะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็วิ่งเร็วแล้วก็มีมี slow ด้วยมี buff slow ด้วยนะคุณดูแล้วก็เหมือนทุกครั้งที่เรากินเนี่ยเหมือนทุกครั้งที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นไหม ถ้าจำไม่ผิดคือเขาบอกว่ากินไปแล้ววิ่งเร็วขึ้นนะครับส่วนเจ้าตัวคาบิบาร่าเนี่ยคือมันไม่มันไม่มีการเพิ่มความเร็วนะคือเราไม่สามารถกินสัตว์ได้แต่ว่าเราสามารถเดินชนสัตว์ได้เลยและชนไม่จำกัดไม่มี cooldown ด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงอย่างเดียวนั่นก็คืออ่าต้นไม้แล้วก็สิ่งกีดขวางนะคุณดูนะมาลองดูแม้ว่าสิงโตผมจะแบบวิ่งได้ไกลขนาดไหนอะคุณดู เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้เห็นอะไรไหมคนดู มันขึ้น walk speed <laughs> มันขึ้น walk speed บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกินไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย เริ่มวิ่งเร็วแล้วนะคนดูนะตอนนี้เริ่มวิ่งเร็วแล้วแล้วรู้สึกว่าเกมหน่วงๆทั้งที่มันไม่ ping มันไม่ ping แล้วทำไมมันหน่วงวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยคุณดู ping ก็สามสิบนะเออแต่ทำไมรู้สึกหน่วงๆไม่รู้แฮะขอให้ลื่นๆขอให้ลื่นๆเป็นเพราะมันอยู่ที่ไอ้นี่หรือเปล่าอยู่ที่แบบ United States หรือเปล่ามันไม่ใช่สิงคโปร์อ่ะแต่ ping มันสามสิบเอ็ดเออถ้าเป็นสิงคโปร์ผมว่าน่าจะลื่นปื้นเลยนะอือหือตอนนี้เริ่มวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วมากๆแล้วคุณดูนะ อู้ อู้วิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเร็วเวอร์เลยตอนเนี้ยหรือว่าเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาที่ช่วง สองสามพัน เมตรวะรู้สึกมันเร็วมากเลยนะเหมือนเร็วกว่าที่เคยเป็น <laughs> เหมือนมันเร็วกว่าที่เคยเป็นเอา walk speed บวกอีกแล้ว บวก walk speed ผมขึ้นไปอีกแล้วก็คือยิ่งกินเยอะยิ่งวิ่งเร็วใช่ไหม มันมันก็ไม่เป็นผลดีนะหลบยากนะผู้ดูหลบสิ่งกีดขวางยากเนี่ยเห็นไหมข้อเสียของสิงโตคือเรากินเยอะไปเนี่ยมันจะบวกเปอร์เซ็นต์การวิ่งขึ้นไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆนะครับผู้ดูก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่คาปิบาร่าน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าอันนั้นอ่ะคือเดินผ่านสัตว์ได้เลยโดยที่ไม่มีข้อเสียอะไรสักอย่างเลยนะคุณดูนะโอ้ผลไข่ตกอืมชนมา อุ้ยอุ้ยชนไม่ทัน <laughs> โอ้ยไม่ทันนะครับคุณดูเร็วไปเออแล้วก็ฟีนิกซ์มาแล้วด้วยนะฟีนิกซ์ง่ำไปเลยง่าเอาง่ำเอาฟีนิกซ์หลบได้โอ้โหอะไรวะ <laughs> ฟีนิกซ์มันหลบเราได้ทุกคนตอนนี้คือซิ่งมากทุกคนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเมตรแล้วโคตรซิ่งเลย <laughs> โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดเลยคนดูแล้วก็แบบ warp ด้วยนะอือหือเกลียดมากเลยอ่ะมัน warp อ่ะถ้ามัน warp ตรงจังหวะที่เรากำลังจะเลี้ยวนี่อันนี้อันนี้ยากอันนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเดาทางยากนะคุณดู โอ้ สิงคโปร์ก็ไม่ได้นะครับ ได้เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟยูไนเต็ดเซิร์ฟ United States โอ้ เหนื่อยเลย อย่า warp อย่า warp เยอะอย่า warp เยอะเอออยู่นิ่งๆบ้าง warp เยอะมันไม่ดีครับ warp เยอะไม่ดีเดี๋ยวมันจะชนเอาตอนนี้หมื่นเมตรแล้วเนี่ย ผมมาหมื่นเมตรแล้วนะคุณดูนะไม่เห็นแมวเลยครับ แมวไม่เห็นเลยจ้าโอ้ยเอ้าเอามือลั่นมือลั่นคนดูมือลั่นเอาแย่เลยอ่ะไม่เป็นไรนะหมื่นสามมือผมลั่นไปโดนปุ่มนิ้วโป้งอ่ะคือคีย์บอร์ดของผมอ่ะมันเป็นอ่า red switch ครับคนดู red switch มันเป็นคีย์บอร์ดจังหวะเดียวแล้วถ้าแบบมือเราแตะไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยถ้าแบบลงแรงไปนิดหน่อยมันกดเลยโอ้มันไม่เหมือน blue switch <laughs> โอเคหมื่นสามนะครับไปกลับล็อบบี้ดีกว่าเอาละครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะใช้เจ้าคาปิบาร่าไปแล้วกันนะครับตัวนี้วิ่งค่อนข้างไวเลยนะไหนดูซิคาปิบาร่า คาปิบาร่านี่คาปิบาร่าของเรานะครับ speed อยู่ที่สามสิบสี่เลยนะคนดูนะไป let's go ไม่ต้องรอท่านะครับไม่ต้องรีรอลามาแล้วโอ้ท่าขี่ <laughs> เฮ้ยผมชอบท่าขี่อ่ะดูดิดูท่าขี่ท่าขี่มันดูแบบงอกแงกงอกแงกงอกแงก <laughs> ท่าขี่เฟี้ยวดีอ่ะเออดูดิโอ้น่ารัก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 มากเลย น่ารักมากเลยทุกคนนี่นะเดี๋ยวผมวิ่งชนให้ดูเห็นไหมเราสามารถแบบวิ่งผ่านพวกสัตว์ในใน map ได้เลยอ่ะเนี่ยอู้ถือว่าดี ถือว่าเป็น meta ที่โหดนะคุณดูนะ แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย ไม่มีเอฟเฟกต์การกิน ผมว่าอันเนี้ยน่าจะดี เพราะว่าถ้ามันไม่มีเอฟเฟกต์มันจะลดอาการหน่วง มันจะลดอาการกระตุกลงไปได้ แล้วก็เวลามันกินเนี่ย มันต้องมีผลตอบแทนอะไรสักอย่างหนึ่งแบบวิ่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกัน อืม แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นผลดีต่อการไปทำระยะสักเท่าไหร่นะครับ ผมว่าอันเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับ เป็น meta ในการทำระยะเลยก็ว่าได้นะเจ้าคาปิบาร่าเนี่ย อืม แล้วก็เรื่องความหายากนี่หายาก <laughs> ดูหายากมาก เพราะว่ามันต้องใช้ในการสุ่มนะครับ สุ่ม daily one นะครับ ก็คือหนึ่งวันเราจะสุ่มได้หนึ่งครั้ง ถ้าเราอยากสุ่มหลายๆครั้งเราต้องเติมอ่าเราต้องเติม spin <laughs> ซึ่งบางคนอาจจะไม่อยากเติมไง มันก็เลยยาก อ๋อ แล้วก็หัวใจตัวนี้น่าจะหัวใจน้อยกว่าสิงโต สิงโตเนี่ยน่าจะมีสามหัวใจนะครับ ตัวนี้มีแค่สองนะคุณดูนะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสชนแค่ครั้งเดียว <laughs> ถ้าเราชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขิดไม่ต้องรอนะครับคุณดูขิดเลย <laughs> ชนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะอ่ะผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจ้าคาบิบาร่านะ ยังไงก็ดีกว่าสิงโตอยู่แล้วเป็น meta ตัวใหม่สำหรับอัปเดตนี้นะครับคุณดูถือเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะอ่ะคิดไว้ก่อน ไปกลับล็อบบี้ครับคุณดู โอเค กลับมาแล้ว เอาตามความคิดของผมไหมตามความคิดของผมเลยนะ เราควรจะมีคาปิบาร่าเนี่ย สวนละหนึ่งตัว อืมคนดูควรจะมีติดสวนไว้สักหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้วิ่งทำระยงระยะอะไรเงี้ย หรือไม่ถ้ามันมีอะไรพิเศษอย่างเช่น หนึ่งหมื่น เมตร มันจะมีตัวพิเศษมาอะไรเงี้ยนะคุณดูนะ ผมว่าคาปิบาร่านี่คือตัวที่แบบช่วยให้เราไปถึงหมื่นเมตรได้ดีที่สุดแล้วแหละนะ สิงโตมันก็ยากหน่อยเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ในการกิน แล้วเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย มันก็จะไป boost speed เพิ่มอีก มันก็จะเล่นยากอีกทีเนี้ยนะครับคุณดูนะ เพราะฉะนั้นก็หามาให้ได้นะครับในอัปเดตนี้นะ ระหว่างที่เจ้าเนี่ยไอเนี่ย Daily Spin Wheel เนี่ยมันกำลังมานะครับคุณดูนะยังมีตัวนี้อยู่ เพราะฉะนั้นก็รีบๆสุ่มหานะครับ หรือไม่ก็ลองไปหาตามกลุ่มดูแล้วกันนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยหนึ่งร้อยกว่าๆประมาณนี้นะครับ ก็ระวังโจรด้วยนะคุณดูนะ <laughs> โจรมันชุกชุมจริงๆเลยนะแบบนี้เนี่ยไหนดูเอ้ยผมลืมดูอนูบิสผมเลยอนูบิสผมความเร็วอยู่ที่ ความเร็วอยู่ที่สิบเก้า ความเร็วมันน้อยจังเลย <laughs> ทำไมความเร็วมันน้อยจังเลยนะคุณดูนะอนูบิสเราเนี่ยขอลองแบบเอาไปขี่ได้ไหมตัวที่ยังไม่ติด buff อ่ะเออตัวนี้ยังไม่ติด mutation ยังไม่ติด buff นะครับลองเอาไปขี่นิดนึงว่าหน้าตาเป็นยังไง ตัวที่ผมเอามามันมันติด buff ไงอ่านี่เป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเท่นะคุณดูนะพอไม่ติด buff อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมีรายละเอียดเยอะกว่าไอตัวแรกที่ผมเอามามันติด buff ไงแล้วดูท่าขี่นี่ดูท่าขี่เพิ่งสังเกตท่าขี่นะเนี่ยท่าขี่เฟี้ยวดีนะคุณดูนะ <laughs> ท่าขี่เฟี้ยวดีไม่อยากคิดว่าแบบแบบกอดกอดไว้เงี้ยกอดคอไว้เงี้ย <laughs> น่าจะฮาน่าดูนะครับโอ้โหวิ่งช้ามากเลยอ่ากินปุ๊บแล้วก็มี skill นะครับ skill สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติด fear ได้แล้วก็ติด slow ได้นะครับไม่รู้ว่าติด fear มันช่วยอะไรนะแต่ว่าถ้าติด slow เนี่ยก็ก็ทำให้มันวิ่งช้าแค่นั้นเองนะครับเอ่อแกแกจะวิ่งทันใครเขาไม่ได้ <laughs> อนูบิสมันวิ่งช้ามากเลยคุณดูโอ้โหวิ่งอย่างช้านะคุณดูนะ <laughs> ใจจะขาดทำไมมันช้าจังเลยเออนั่นแหละนี่กินไปก็ติด slow ติด fear นะครับอืมถือว่าเป็น skill ที่ก็มีประโยชน์ไหมไม่รู้อะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าไป กลับสวนเราดีกว่าครับทุกคนอ่ะกลับมาในสวนละเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่จากไปกับเจ้าคาปิบาร่าหน้าตามึนๆตัวนี้เลยเนี่ยคุณดูนะก่อนไปก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับคุณดูไว้เจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆ